วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจวัตร1วันของเรานะคะ อย่างแรกที่เราทำนั้นก็คือการชงชากับแม่นะคะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ชาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงน้องนะคะ ก็คือน้องไม่น่าสนุกนะคะ พี่สนุกแทนค่ะ โอมเข้าไปแล้ว บ้านไปแล้วนะคะทุกคน Oh my god ต่อไปก็ต้องป้อนอาหารแมวนะคะ เมื่อป้อนอาหารแมวเสร็จนะคะ ก็จะมาเทอาหารแมวเพิ่มค่ะ ทายาให้แมวนะคะเพราะว่าแมวเป็นขี้เลือน Oh my god หันไปลูก
ค่ะและอย่างต่อไปก็คือการทายาให้แมวนะคะเพราะแมวเราเป็นขี้เรื้อนนะคะ
ไปนะขึ้น เห็นว่า
A few moments later.
เงยเสียงกระเพาะดังมาก ต่อไปก็จะมาแปรงขนให้น้องแมวนะคะ น้องลุงดิ อยู่เฉยๆโอ้ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำกิจวัตรประจำวัน1วันของเราเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ